Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday.
Happy birthday to you. อ่าค่ะขอให้คุณพ่อนะคะมีความสุขค่ะ แล้วก็ส่งความสุขให้กับทุกๆท่านที่มาด้วยนะคะ ค่ะค่ะอ่ะอ่ะไป
อ้าวใครจะทานเค้กนะคะของคุณตานะคะ ไปขอกับพี่แพรได้เลยนะคะ
อ่าเดินเดินลงไปเลยลูกไปต่อคิวเลยค่ะ
อ่ะมา มาลงดีๆลูกลงดีๆลงดีๆลงดีๆอ่ะค่ะแม่
อ่าใครจะกินเค้กนะคะไปเข้าแถวตรงหน้าออฟฟิศเลยค่ะนะคะใครจะกินเค้กแสนอร่อยนะคะเป็นเอ่อสติ๊ก